แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าใน
ทำไมหัวโยกอย่างนี้
ไม่เหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเรา
คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันครับ นอนหรือยัง
เพียงแค่ต้องการ
คนสวย คิดถึงจังน้องเอิร์ธ
ใจจะเก็บเอาไป
จะได้เจอกันเมื่อไหร่
ใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
มาหาหน่อย พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ก็ได้เจอใช่ไหม พรุ่งนี้ สวัสดีทุกคนทำอะไร แม่ค้าเก่งมากวันนี้ ใช่ไหม ใครที่กดซื้อไม่ทันสามารถไปซื้อได้ในตะกร้าของ น้อง Earn BNK48 นะคะ วันนี้แต่งหน้าแล้วก็เลย แวะ มาหาทุกคนหน่อย ขนปิว กำลังดู stream เกมเลย ดูใคร stream เกม ตอนนี้มีใคร stream เกม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กำลังคิดถึงเลย จริงเหรอ คุยอะไรดีนะ วันเสาร์จะแวะไปหานะครับ ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะเสาร์อาทิตย์นี้ ดูเธอไลฟ์ขายของแล้วเพลินมากเมื่อกี้ จริงเหรอ เป็นไลฟ์ครั้งแรกเลย ไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิดหรือพูดยังไงบ้าง แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันในไลฟ์ เน็ตไม่ดี หน้าเบลอมาก จริงเหรอ หายเบลอหรือยัง มันก็ขึ้นเป็นสีเขียวอยู่นะ โอเคไหมตอนนี้ โอเคไหม กดหนึ่ง หน้าเบลอไหม ใช้ประสบการณ์จากดูการ เออ ใช้ประสบการณ์จากการดูคนอื่นไลฟ์ขายบ่อยๆ ใช่ เดี๋ยวหนูต้องไปแอบดูคนอื่นไลฟ์ขายของบ้างแหละ ของพี่ชัดมาก ขอเบอร์แทนได้ไหม ไม่เคย ไม่เคยได้เห็น ไม่เคยได้ยินมุกนี้มาก่อนเลย จดก่อนนะ เสาร์ไปหาได้ แล้ววันอาทิตย์ล่ะ วันอาทิตย์นะ สีลิปสวยอ่ะ เขาไม่ได้จ้างอะดิ ขึ้นต้นแต่จะใบ้ให้นะ ขึ้นต้นด้วย ลิป ลงท้ายด้วย อิด วันนี้สวยจังครับ ขอบคุณครับ งานชนประมาณล้านงานได้อาทิตย์นี้ ใช่ งานเสาร์อาทิตย์นี้ชนประมาณเยอะ หลายงานเลย ใครว่างก็แวะมาหากันหรือว่าถ้าใครไปหลายงานก็เดินทางปลอดภัยนะคะ สามหกห้าหูเคลือบทองมากๆ ขอบคุณมาก ใครยังไม่ฟังสามหกห้าบ้าง อย่าลืมไปฟังนะ ให้ความสัมพันธ์ของฉันและเธอเปลี่ยนไป เคลียร์งานแล้วไปหาได้ทั้งสองวันจ้า เย้ ฟังแล้วชอบมาก ขอบคุณนะคะ
ถ้าเธอนั้นหายไป ฉันคงจะอยู่ไม่ไหว ก็รักฉันมันถูกผูกไว้ที่ใจเธอไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนไป ได้เป็นดาวที่คอยประดับบนฟ้า
เดี๋ยวจะไปหาให้ได้เลย ขอบคุณมากเลย เย่เย่อยากเจอทุกคนมากมาก อยากเมาส์ อยากเจอทุกวันเลย อยากเจอทุกวันเหมือนกัน ฟังแล้วจะโหวตให้ด้วย เธอคู่ควรจริงๆ ขอบคุณนะครับ วันนี้รูปที่ลงวันนี้แซ่บมากคุณนะ จริงเหรอ เป็นชุดที่ใส่ไปดูงานกาล่าเทอมสามค่ะ วันนี้เข้าไปใส่หมวกคาวบอยในไลฟ์ ติ๊กต็อก ใช่ วันนี้ วันนี้ใส่หมวกเยอะ มีหลายอย่างเลยที่เห็นแล้วตกใจ
กล้าพูดคำว่ารักเพราะกลัวว่าเธอจะไม่ได้คิดเหมือนกันกลัวว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของฉันและเธอเปลี่ยนไปก็ทำได้เพียงแค่อยู่
ทำงานเหนื่อยมากเจอหน้าเธอหายเหนื่อยแล้ว จริงเหรอ เทอมสามสนุกไหม สนุกนะ น่ากลัวแต่ว่าก็ปน comedy อืม ถึงจะไม่ได้ไปหาบ่อยๆแต่ก็คิดถึงทุกวันเลย เป็นกำลังใจให้ทุกๆวัน ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆวันเหมือนกัน เทอมสามปิดตาทั้งเรื่องไหม ไม่ทั้งเรื่อง ก็มี บางตอนที่ดูอยู่ มีสามเรื่อง หนูว่าเรื่องแรกน่ากลัว เรื่องสอง ก็น่ากลัวอยู่แต่ว่าเรื่องแรกน่ากลัวสุด สำหรับหนูนะ ส่วนเรื่องสุดท้ายสนุก ตลก แต่ก็มีปนน่ากลัว อืม เต็งไม่กลัวผีเหรอ ไม่กลัวก็แย่ละ ไม่กลัวก็แย่เลยยิ่งกลัวใช่ เธอดูเหนื่อยๆพักผ่อนเยอะๆนะ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะ อยากคุยกับทุกคน เหนื่อยไหมตบไหล่ เบาๆสู้สู้ สู้สู้นะตัวฉัน พี่เครียดอะไรหรือเปล่า อืม ไม่นะ ไม่นะ สามหกห้าเธอร้องเพราะจริง ขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ฟังอย่าลืมเข้าไปฟัง ไลฟ์ขายของวันนี้สนุกมาก โธ่ สนุกเหมือนกันได้เจอน้องๆ ได้คุยกับน้องๆ เหนื่อยก็กอดแมว กอดเยอะแล้วแมวเฉา กอดอะไรอ่ะ <laughs> ไม่นะ ไม่นะ กอดกอด <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้าง กินอิ่มนอนหลับไหม ต้องกินอิ่มนอนหลับนะ แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้มาเจอกัน เดี๋ยวไปตั้งเต็นท์รอหน้าเวทีนี้ได้ไหม ได้ เดี๋ยวรอเจอเลย ทำงานเหนื่อยมาก สู้ๆนะ สู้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  นี่แหละ ทำงานเยอะเงินเยอะไง เป็นห่วงเธอ ไม่ต้องเป็นห่วง สบายมาก ง่วงยัง เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็อาบน้ำนอนแล้ว ตาดูง่วงๆนะเรา ใช่ หรือว่าหนูง่วง หรือหนูง่วง หิวข้าวไหมคะ กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว พุธพฤหัสศุกร์ อีกสามวันเองได้เจอกันแล้วทุกคน อย่าลืมแวะมาหากันนะ ยังพอก็ยังรัก อยากกินชาบู วันนี้หนูกินชาบูหม่าล่าด้วย หนูกินหม่าล่า เหนื่อยก็พักบ้างนะเธอ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย กู๊ดกู๊ด โลแบตเตอรี่ <laughs> เหรอ หรือว่าหนูโลแบตเตอรี่จริงๆ เจอหน้ากันบ่อยๆจะเบื่อไหม ไม่เบื่อหรอก เจอเยอะๆ จะได้มีเรื่องให้คุยกันเยอะๆ เมาท์มอยเยอะๆ หนูชอบเมาท์ หนูชอบเมาท์มาก ชอบกินอะไรในมาล่า ฟองเต้าหู้ ไปหาบ่อยๆเบื่อกันยัง ไม่เบื่อหรอก ไม่เบื่อ เธอต้องหาเวลาชาร์จแบตให้ตัวเอง หาคาเฟ่นั่งชิลๆ นั่นสิ
แค่กำลังกลัวจะทำให้ใครต้องผิดหวัง น้ำหยดลงหินทุกวันก็ไม่ได้แปลว่าหินจะรักกัน
โอ้ ได้อะโวคาเดียนด้วย มาจากไหนเนี่ย ขอบคุณนะครับ
แค่นี้มันก็ชัดอยู่แล้วที่เธอไม่ชัดเจนเธอไม่ได้มองไม่เห็นเธอแค่ไม่สนใจ ว่าฉันเข้าใจอะไร อยากเกินไปหรือ เปล่าเพราะทุกทุกอย่างก็ชัดอยู่แล้วว่าเธอไม่รักกันมันได้แค่เพียงความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงสักครั้งไม่ว่าฉันจะทำฉัน
ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ นะคะ หนูเริ่มง่วงแล้ว
แค่นี้มันก็ชัดอยู่แล้วที่เธอไม่ชัดเจนเธอไม่ได้มองไม่เห็นเธอแค่ไม่สนใจนี่ฉันเข้าใจอะไร อยากเกินไปหรือ เปล่า
เดี๋ยวเจอกัน เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ ต้องไปนอนก่อน เพราะว่า สงสัยนอนน้อย โอเคฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณของขวัญที่ส่งเข้ามาให้ทุกอย่างเลย บ๊ายบาย Love you ฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์ เจอกันอีกสามวันใช่ไหม คิดว่าไม่ได้มาไลฟ์แน่เลย ก็เลยคิดว่ามาไลฟ์วันนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย